พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่สอขันติโก พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้มากด้วยอภิญญาและปฏิปทาสูงส่ง มีอายุยาวนานมากถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี พระสุทธิชัย พระลูกศิษย์ที่คอยปฏิบัติวัดหลวงปู่กล่าวว่า หลวงปู่สอท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ปีมะเสง ตรงกับปลายรัชสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านเป็นชาวบ้านแบบว่า หมู่สิบ โดยกำเนิด เมื่อแรกเกิดหลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่า แม่ของท่านบอกว่าตอนหลวงปู่เกิดสายโรคพันคอ จะให้บวชเป็นแน่ พอเมื่อหลวงปู่ท่านยังเด็ก ได้ติดตามหลวงปู่ศรีทัต ญาณสัมปันโนไปยังภูควายฝั่งลาว และได้บวชเป็นเณรรับใช้หลวงปู่ศรีทัต เล่าเรียนวิชาต่างๆจากท่าน จนอายุครบบวชปีที่ ยี่สิบ ได้ทำการอุปสมบท โดยหลวงปู่ศรีทัตเป็นผู้บวชให้ อยู่รับใช้หลวงปู่ศรีทัตเป็นระยะเวลาหนึ่ง จึงได้ออกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ ตามป่าเขา ตามถ้ำภูผาต่างๆ จนได้ทราบข่าวอาการป่วยของโยมแม่ ในขณะนั้นหลวงปู่มีอายุ สามสิบสอง ปี พรรษา สิบสอง จึงรีบเดินทางมาดูแลแม่ผู้ให้กำเนิด โดยท่านได้ทำการลาสิกขาออกมาดูแลแม่ท่าน จนถึงวาระสุดท้ายของคุณแม่จันประมาณครึ่งปี หลวงปู่จึงได้เข้าอุปสมบทใหม่อีกครั้ง จวบจนกระทั่งละสังขาร หลวงปู่สอท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีอายุยืนอีกรูปหนึ่งในภาคอีสาน ที่ดำรงชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายในภาคอีสาน แม้อายุท่านจะล่วงโรยมากถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี แต่สายตายังมองเห็นชัด หูได้ยินปกติ สนทนากับญาติโยมได้สบายๆ ชอบฉันเนื้อปลา ยอดผักสด กล้วยน้ำว้าวันละหนึ่งลูก ภัตตาหารทุกอย่างท่านฉันได้หมด เพราะฟันยังอยู่ครบเต็มปาก จะเน้นฉันเฉพาะจังหันเป็นส่วนใหญ่ หากวันไหนเหนื่อยล้าจะฉันเพลบ้างเล็กน้อย ลูกศิษย์หลวงปู่สอกล่าวต่อว่า เคล็ดลับที่ทำให้หลวงปู่อายุยืนยาวได้ขนาดนี้ หลวงปู่สอท่านเคยเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนมีผีบังบดมาเข้าฝันบอกว่า ต้องค้นหาต้นยางนาที่ไม่มีใบ ลำต้นไม่ตาย ก่อนแต่งขันธ์ห้าอธิษฐานจิตนำสมุนไพรในต้นยางนามาต้มกิน เชื่อว่าจะอายุยืนและไม่มีวันเจ็บป่วย นอกจากนี้หลวงปู่ท่านยังบอกอีกว่า ท่านใช้วิชาปั่นธาตุ หมายถึงการนั่งภาวนาจิตสลับธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกาย เชื่อว่าจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บในตัวได้ เท่าที่รับใช้ปฏิบัติหลวงปู่สอ ก็ไม่เคยพบเห็นท่านเจ็บป่วยไข้หวัด หรือมีอาการไอแม้แต่น้อย ด้านคุณธินพงศ์ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงปู่กล่าวว่า เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว หลวงปู่สอเคยเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ไปพบแพทย์ที่คลินิก ไม่นานมาก จู่ๆก็หายไปเอง อย่างน่าประหลาดใจ แม้จะอายุมากถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี แต่ก็น่าทึ่ง เพราะเมนูโปรดปราน ท่านชอบฉัน หนังเค็มย่างไฟ แล้วทุบ ซึ่งมีความแข็งมาก จนผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ยากที่จะเคี้ยว และยังทำเป็นวัตรเป็นปกติ เข้านอนแต่หนึ่งทุ่ม ตื่นหกทุ่ม ช่วงตีสาม นอนอีกครั้ง ก่อนจะตื่น หกโมงเช้า คุณธินพงษ์เชื่อว่า อาจเป็นเพราะท่านมีบารมีสูงส่ง และมีเวทวิทยาคมบางอย่าง ที่ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ขนาดธุดงค์ไปกับหลวงปู่ศรีทัตที่ภูเขาควาย ในฝั่งลาว ในขนาดบวชเป็นเณรติดตาม ในช่วงนั้น และมักจะไปมาหาสู่กับหลวงปู่สน สุรัชโย วัดท่าดอกแก้วเหนือ ศิษย์หลวงปู่ศรีทัตอีกรูป พระเกจิเวทวิทยาคมเข้มขลัง เชื่อว่าจึงทำให้มีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี ครองสมณเพศ เก้าสิบสี่ เป็นพระเกจิอยู่คู่หกแผ่นดิน ที่มีอายุยืนยาวมากอีกรูปหนึ่งของประเทศไทย สมณศักดิ์หลวงปู่สอ หลังจากได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูปลัดสอ ช่วงที่ลูกศิษย์จัดงานฉลองอายุวัฒนมงคล หลวงปู่อาพาธด้วยโรคชรา แต่ก็ยังออกมาพบปะญาติโยมที่มาร่วมงานดังกล่าว หลวงปู่สอได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เก้าสิบสี่ พรรษา ในด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่สอกล่าวขานว่า มีพุทธคุณครบเครื่อง ทั้งเรื่องเมตตามหานิยม แคล้วคลาด โชคลาภ ซึ่งหลายรุ่นหลายแบบ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่